สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีเมษทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้เรามาเช็คพลังงานภาพรวมของคุณนะคะ ในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ สองห้าหกเจ็ด ค่ะ การแบ่งตารางราศีของช่องเรานะคะ จะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกค่ะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทย หรือลัคนาราศีนะคะ ก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ มันเป็นเพียงพลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของการงานการเงินและก็ในเรื่องของความรักนะคะ ของทุกๆสถานะของชาวราศีเมษในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มาเริ่มต้นกันก่อนนะคะ ในส่วนของอดีตที่ผ่านมานะคะ ไพ่ที่คุณได้ค่ะ Seven of Swords แล้วก็ The High Priestess นะคะ ในเรื่องราวที่ผ่านมาเนี่ยคุณอาจจะเจอกับความคิดนะคะ ที่ค่อนข้างสับสนวุ่นวายใจนะคะ หรือบางคนบางท่านนะคะ อาจจะหาคำตอบบางสิ่งบางอย่างให้กับชีวิตของตัวเองไม่ได้นะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะ ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะ คุณอาจจะมีอะไรในใจที่ปิดบังซ่อนเร้นหรืออยู่ในสถานการณ์ของความรักที่ไม่ชัดเจนนะคะ ไม่มีสถานะนะคะ หรืออาจจะแอบชอบแอบมองใครอยู่นะคะ ตัวคุณเองค่ะอาจจะมีแผนการอะไรบางอย่างในใจนะคะ ที่จะเอ่ออยากจะทำนะคะกับชีวิตของคุณนะคะ แต่ยังไม่สามารถที่จะเอ่อหาจังหวะในการลงมือทำได้นะคะ แต่ก็เป็นแผนการที่ดีนะคะ ที่คุณจะมีโอกาสได้ทำในอนาคต หรือว่าถ้าลงมือทำแล้วเนี่ยก็สามารถทำได้สำเร็จเช่นกันนะคะ แต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะยังไม่ใช่เวลาที่ดีสำหรับคุณเท่าไหร่ ที่จะทำหรือว่าโฟกัสในเรื่องนี้อย่างเต็มที่นะคะ ในปัจจุบันนี้นะคะ ตัวตนของคุณนะคะ เป็นสองเหรียญนะคะ ความคิดค่อนข้างที่จะสับสนวุ่นวายใจอย่างต่อเนื่องจากอดีตที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณค่ะมีแผนการที่อยากจะ ทำให้อนาคตของคุณมีความสุขดูแลตัวเองได้นะคะ หรือใครที่ทำธุรกิจนะคะ ก็อยากจะให้ผลประโยชน์การลงทุนของคุณงอกเงยออกมาเป็นผลลัพธ์ที่ดีนะคะ มีความมั่นคงทางด้านการเงินมั่งคั่งทางด้านการเงินนะคะ แต่ว่าในสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องอดใจรอก่อนนะคะ เพราะว่าในเรื่องของการเงินการลงทุนในช่วงนี้เนี่ยอาจจะต้องเป็นสถานการณ์ของการที่จะต้องหมุนประคับประคองไปนะคะ ตัวคุณอาจจะทำงานหลายๆอย่างในช่วงนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ มีมากกว่าหนึ่งทางนะคะ หนึ่งงานที่คุณรับผิดชอบอยู่นะคะ ถือว่าก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีที่คุณจะมีรายรับเข้ามามากกว่าหนึ่งทาง เพียงแต่ว่าในการรับผิดชอบเนี่ยก็จะต้องหัวหมุนกันเลยทีเดียวในช่วงนี้นะคะ ตัวคุณเองค่ะมีการวางแผนอะไรบางอย่างนะคะ ที่อยากจะทำให้สำเร็จในอนาคต เพียงแต่ว่ามันจะเป็นแผนระยะยาว แล้วก็อาจจะ ยังไม่สามารถที่จะทำอะไรได้มากในตอนนี้นะคะเพราะว่าสิ่งที่อยู่ตรงหน้าเนี่ยมันก็เหนื่อยมากพอแล้วนะคะอาจจะยังไม่ค่อยมีเวลาได้คิดหรือว่าลงมือทำในสิ่งที่คุณอยากจะทำในอนาคตสักเท่าไหร่นะคะแต่ว่าเอ่อคุณก็ค่อยๆเริ่มทำไปนะคะซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะบางคนบางท่านอาจจะมีการวางแผนการเก็บออมนะคะในระยะยาวนะคะการลงทุนในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์การทำธุรกิจเกี่ยวกับของมีค่านำเข้าส่งออกการต่างประเทศต่างๆนะคะก็ในช่วงนี้เนี่ยชาวราศีเมษก็อาจจะเน้นเป็นการวางแผนไปนะคะซึ่งในตรงนี้เนี่ยเมื่อถึงเวลานะคะเตยมองว่ามันก็มีโอกาสที่จะสำเร็จนะคะในสิ่งที่คุณมุ่งหวังด้วยนะคะเพียงแต่ว่าอดใจรอสักนิดหนึ่ง ในอนาคตนะคะสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณเนี่ยมีแนวโน้มที่ว่าตัวคุณเนี่ยจะรู้สึกถึงความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะคุณอาจจะรู้สึกรักพี่เสียดายน้องเสียดายโอกาสอะไรบางอย่างนะคะจมกับ สิ่งที่เคยเกิดขึ้นในอดีตซึ่งมันก็ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่มั่นใจนะคะว่าคุณจะสามารถก้าวไปต่อนะคะถึงชัยชนะความสำเร็จที่คุณคาดหวังหรือเปล่านะคะในอนาคตนะคะเอ่อมันเป็นในเรื่องของการที่คุณเนี่ยสูญเสียความมั่นใจแหละนะคะหรือบางคนบางท่านอาจจะคิดนะคะไปย้อนในอดีตนะคะว่าเอ่อสิ่งที่คุณเคยตัดสินใจผิดพลาดในอดีตเนี่ยจะกลับมาเล่นงานคุณหรือเปล่านะคะจริงๆเตยมองว่ามันก็มีโอกาสนะคะที่เรื่องเก่าๆเนี่ยจะวนกลับมาสร้างความเสียหายกับตัวคุณเหมือนกันนะคะ ที่เห็นหลักๆเลยเนี่ยอาจจะเป็นในเรื่องของความทุกข์ใจแล้วแหละที่มันจะเกิดขึ้นนะคะในสิ่งที่คุณเคยทำผิดพลาดตัดสินใจผิดพลาดในอดีตในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยอาจจะย้อนกลับมานะคะทำให้คุณทุกข์ใจไม่สบายใจได้นะคะอาจจะเป็นเรื่องของงานเก่าๆนะคะที่คุณเคยทำผิดพลาดนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยก็อาจจะต้องนำกลับมาแก้ไขเปลี่ยนแผนกลยุทธ์นะคะหรืออาจจะเป็นงานเก่านะคะที่มันเคยพับเก็บไปนะคะในเดือนนี้เนี่ยก็อาจจะมีการที่จะต้องหยิบนำมาทำใหม่นะคะ จัดการ manage มันใหม่นะคะให้เกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการเงินนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการที่ตัวคุณเนี่ยไปเห็นยอดบัญชีนะคะเอกสารการเงินอะไรบางอย่างนะคะที่ทำให้ตัวคุณรู้สึกว่าจุดตรงนี้มันเป็นการตัดสินใจผิดพลาดแล้วก็ทำให้ตัวคุณจะต้องสูญเสียเงินอะไรบางอย่างไปซึ่งอาจจะเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นไปแล้วในอดีตเสียหายไปแล้วในอดีตนะคะแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมันทำให้ตัวคุณรู้สึกกลับมาเสียเซลฟ์กับตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะคะถึงแม้ว่าคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้อย่างเช่นรายได้เสริมนะคะอย่างเช่นโอกาสในการทำเงินใหม่ๆนะคะคุณมองเห็นโอกาสมีจังหวะเข้ามานะคะมายื่นโอกาสให้คุณอาจจะเป็น กัลยาณมิตรในชีวิตคุณนะคะที่มาชี้ช่องอะไรบางอย่างที่เป็นโอกาสที่ดีด้วยนะคะเพียงแต่ว่าคุณเนี่ย อาจจะยังไม่อยากจะคว้าเอาไว้นะคะเพราะว่าตัวคุณเนี่ยรู้สึกไม่กล้านะคะที่จะ ลงมือทำกับมันอย่างเต็มที่ในช่วงนี้นะคะหรือตัวคุณเองอาจจะติดขัดในเรื่องของเงินทุนด้วยอย่างไรก็ตามภาพรวมเนี่ยอยากจะแนะนำให้ชาวราศีเมษค่อยๆใจเย็นๆไปนะคะถ้าเกิดว่าตัวคุณยังไม่พร้อมนะคะที่จะตัดสินใจอะไรในช่วงนี้นะคะไพ่ก็แนะนำว่าให้ตัวคุณเนี่ยใช้ intuition ค่ะอยู่กับตัวเองก่อนสักระยะหนึ่งนะคะแล้วคุณจะตกตะกอนความคิดนะคะแล้วก็จักรวาลค่ะ ก็จะช่วยจัดสรรให้คุณนะคะได้รู้คำตอบว่าคุณจะต้องทำอย่างไรจัดการอย่างไรกับในเรื่องหน้าที่การงานการเงินการลงทุนของคุณนะคะถ้าเกิดว่าในตอนนี้เนี่ยยังไม่พร้อมนะคะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องรีบร้อนเพียงแต่ว่าขอให้ positive กว่านี้นิดนึงนะคะเพราะว่าในเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยดูแลเรื่องการงานการเงินเนี่ย คุณจะค่อนข้างเสียอกเสียใจนะคะมีความหม่นหมองในจิตใจมากเป็นพิเศษเลยนะคะทั้งๆที่จริงๆแล้วสถานการณ์จริงอาจจะไม่ได้เลวร้ายไม่ได้แย่อย่างที่คุณคิดไปเองก็ได้นะคะส่วนในเรื่องของการช้อปปิ้งการใช้จ่ายของฟุ่มเฟือยอะไรที่ยังไม่จำเป็นในช่วงนี้ก็งดไปก่อนนะคะ โดยเฉพาะใครนะคะที่ อยากจะวางแผนในเรื่องของการซื้อของชิ้นใหญ่ในอนาคตนะคะขอให้คุณตั้งใจนะคะทำแผนรายรับรายจ่ายดีๆนะคะหรืออาจจะหยอดกระปุกเอาไว้ด้วยก็ได้นะคะก็จะทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่เสียสมาธิวอกแวกกับสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์กับคุณนะคะในปัจจุบันนะคะ โอเคเรามาดูกันต่อในส่วนของความรักความสัมพันธ์กันบ้างนะคะคนโสดนะคะเตยมองว่าสถานการณ์ของคนโสดกับคนที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนเนี่ยน่าจะใกล้เคียงกันนะคะคุณอาจจะเจอกับสถานการณ์ที่แอบชอบเขานะคะหรือมีใครมาแอบชอบคุณแต่ดูแล้วพลังงานเนี่ยน่าจะเป็นไปทางที่คุณไปแอบชอบเขามากกว่านะคะแอบรู้สึกดีกับใครนะคะหรือคุณอาจจะมีความรู้สึกเลยว่าคนคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใช่นะคะเพียงแต่ว่าในตอนนี้ สถานการณ์ในการที่จะมาสานสัมพันธ์กันทำความรู้จักเรียนรู้กันเนี่ยมันค่อนข้างยากลำบากนะคะเพราะว่าตัวคุณเองเนี่ยเอ่อก็อาจจะมีความรู้สึกว่าตัวคุณเองยังไม่มั่นคงมากพอนะคะกับในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินเพราะฉะนั้นในการที่จะก้าวเข้าไปชีวิตของใครในช่วงนี้คุณอาจจะยังไม่กล้าแล้วฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเขาเองก็ดูเหมือนจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมั่นคงดีอยู่แล้วเพราะฉะนั้นคุณอาจจะยังไม่แน่ใจนะคะว่าคุณจะเข้าหาคนคนนี้ด้วยวิธีไหนซึ่งคุณก็อาจจะยังคงทิ้งสถานการณ์นี้เอาไว้ก่อนในเดือนนี้นะคะเพราะว่าคุณอยากจะโฟกัสในสิ่งที่คุณจะต้องทำในตอนนี้นะคะส่วนในอนาคตเนี่ยเป็นอย่างไรค่อยว่ากันนะคะแต่คุณก็ดูจะเล็งคนนี้ไว้อย่างจริงจังแล้วแหละก็อาจจะมีการค่อยๆเรียนรู้กันไปนะคะค่อยๆทำความรู้จักกันไปนะคะในช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะมีข่าวคราวนะคะหรือคำพูดนะคะหรือโอกาสที่จะได้พบเจอกันหรือพูดคุยกันนะคะเหมือนจะมีทีท่าอะไรบางอย่างที่ทำให้คุณมีความสุขความสบายใจมากขึ้นว่าตัวเขาเองก็รู้สึกดีกับคุณหรืออย่างน้อยก็มีความเป็นเพื่อนที่ดีให้กับคุณนะคะเพียงแต่ว่าในช่วงเดือนนี้เนี่ย อาจจะยังไม่ได้มีโอกาสที่คุณจะเปิดเผยความในใจนะคะแล้วเขาตัวเขาเองเนี่ยก็ไม่ได้แสดงท่าทีอะไรที่จะเกินความเป็นเพื่อนนะคะในช่วงนี้เนี่ย ตัวคุณเนี่ยอาจจะต้องโฟกัสกับเรื่องหน้าที่การงานนะคะหรือตัวเขาเองด้วยนะคะก็เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยไม่ค่อยมีโอกาสได้เจอกันนะคะไม่ได้บังเอิญเจอกันนะคะหรือบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีเกณฑ์ที่จะโยกย้ายที่อยู่อาศัยเปลี่ยนแปลงในเรื่องของด้านการงานนะคะก็เลยทำให้ต้องไกลกันด้วยนะคะแต่ไม่ต้องห่วงค่ะยังไงในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้คุณจะมีโอกาสได้รับข่าวคราวจากเขาหรือได้พูดคุยกันเล็กๆน้อยๆให้คุณรู้สึกถึงความสบายใจที่ เขายังไม่ได้หายไปไหนจากชีวิตคุณนะคะในส่วนของคนที่มีความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะ เตยคิดว่าตัวคุณเองเนี่ยอาจจะอยากจะจบกับความสัมพันธ์ที่คลุมเครือนะคะคุณอาจจะอยากจะก้าวออกมานะคะแล้วก็ตัดจบกับความสัมพันธ์นี้นะคะมันเป็นไปด้วยความเศร้าใจนะคะอาจจะเป็นตัวคุณเองนี่แหละนะคะที่ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนกับเขาได้นะคะแต่ว่ามันก็รู้สึกดีที่คุณยังมีเขาอยู่ในชีวิตนะคะในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ที่จะยังกักกักเขาไว้อยู่นะคะเพราะว่าตัวคุณก็รู้สึกค่ะว่าการสูญเสียเขาไปหรือการห่างหายกันไปนานๆหลายๆวันไม่ได้พูดคุยกันเนี่ยมันก็ทำให้คุณทุกข์ใจนะคะเพราะฉะนั้นตัวคุณเองก็อาจจะหาวิธีการอะไรที่ยังคงรักษาเขาไว้ในชีวิตนะคะซึ่งมันก็ทำให้ตัวคุณเองมีความสุขเพียงแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะให้คำตอบหรือสถานะที่ชัดเจนกับเขาตรงนี้นะคะก็อยากจะเตือนให้กับชาวราศีเมษนะคะที่มีความสัมพันธ์ลึกลับซับซ้อนอะไรอยู่ตอนนี้นะคะถ้าเป็นตัวคุณเองที่กำลังทำผิดอยู่หรือเอาเปรียบใครในเรื่องของความรู้สึกด้านความสัมพันธ์อยู่นะคะขอให้คุณเลิกทำซะนะคะเพราะว่าความรู้สึกนะคะที่ไม่ดีตรงนี้เนี่ยมันจะกัดกินความรู้สึกของคุณไปเรื่อยๆนะคะแล้วก็ทำให้คนที่คุณแคร์ไม่ว่าจะเป็นคนไหนก็แล้วแต่หรืออาจจะอาจจะทั้งหมดที่คุณแคร์เนี่ยเขาเองก็รู้สึกแย่ไปด้วยนะคะแล้วก็ในวันหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่ามีการสูญเสียอะไรขึ้นมานะคะตัวคุณเองอาจจะเป็นคนที่เสียใจในภายหลังด้วยก็ได้เพราะฉะนั้นขอให้คุณเลือกนะคะว่าคุณจะไปทิศทางไหนกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนตรงนี้นะคะในเดือนกุมภาพันธ์นี้จะดีกว่านะคะเรามาดูกันต่อในส่วนของคนที่มีคู่นะคะในช่วงเดือนนี้ค่ะเอ่อเตยคิดว่าต่างคนต่างยุ่งนะคะทำงานนะคะรับผิดชอบหน้าที่ของแต่ละฝ่ายนะคะ คุณเองก็พยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ไปได้ดีค่ะแต่ว่าหลายๆอย่างในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้มันอาจจะมีอะไรที่จะต้องเปลี่ยนแปลงไปนะคะตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะไม่สบายใจในเรื่องของหน้าที่การงานหรือการเงินนะคะในเรื่องของการสานสัมพันธ์เนี่ยมันก็เลยอาจจะเป็นไปได้ยากลำบากในด้านของความรู้สึกค่ะแต่อย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยเตยมองว่ามันก็จะยังคงมีบรรยากาศดีๆอะไรบางอย่างที่คุณและเขาได้ใช้เวลาร่วมกันนะคะอาจจะเป็นประโยคสั้นๆนะคะที่ฟังแล้วชื่นใจนะคะหรืออาจจะเป็นของขวัญแทนใจนะคะทำให้คุณทั้งคู่เนี่ยยังคงรู้สึกมั่นคงซึ่งกันและกันนะคะเพียงแต่ว่าอาจจะ ไม่ได้หวานชื่นนะคะ เหมือนสมัยก่อนที่จีบกันแรกๆเท่านั้นเองนะคะในช่วงเดือนนี้ก็อยากให้ชาวราศีเมษนะคะ เปิดใจคุยกับคนที่คุณรักให้มากขึ้นนะคะ มีปัญหาอะไรก็ค่อยๆคุย ค่อยๆเคลียร์กันไปนะคะ แล้วก็สามัคคีกันนะคะ ในในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ มันก็จะไปต่อได้อย่างราบรื่นนะคะ เรามาดูกันนะคะ ในส่วนของไพ่ Oracle นะคะ ที่อยากจะบอกชาวราศีเมษนะคะ ในด้านของความรักในเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนโสดนะคะไพ่อยากจะบอกกับคุณว่า express your love ค่ะ คนโสดค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกชอบนะคะ มีใจให้กับใครอยู่ รู้สึกดีกับใครอยู่นะคะ ลองดูค่ะ ลองเอ่อแสดงออกในเรื่องของความรู้สึกของคุณดูนะคะ คุณอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้ว่า เอ้ย จริงๆ คนที่คุณชอบอยู่ แอบชอบเขานะคะ เขาอาจจะมีใจให้กับคุณก็ได้นะคะ ลองแสดงออกถึงความรู้สึกดีๆ ให้เขาได้รับรู้ดูนะคะ เพราะว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เสียหายนะคะ ความรักเป็นสิ่งที่ดีค่ะ ถ้าเกิดว่าอยู่ในพื้นฐานนะคะของการให้นะคะที่ถูกต้องนะคะ ลองใช้มาตรฐานของความเป็นเพื่อนนะคะ เป็นกัลยาณมิตรกันดูนะคะ แล้วลองแสดงออกดูค่ะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไปได้ในอนาคตก็ได้นะคะ ในด้านของคนที่มีความรักซ้อนนะคะ ความรักไม่ชัดเจนนะคะ ไพ่บอกว่า getting to know each other นะคะ ในช่วงนี้เนี่ยก็ให้ชาวราศีเมษคนที่มีความสัมพันธ์ซับซ้อนเนี่ยลองดูนะคะว่าคนคนนี้เนี่ยเขาเป็นคนอย่างไรนะคะ ลองศึกษาลองให้เวลาซึ่งกันและกันมากขึ้น ในเดือนนี้เนี่ยคุณอาจจะไปเจอจุดอะไรบางอย่างที่ได้รู้ว่าคนคนนี้ใช่หรือไม่ใช่ควรไปต่อหรือพอแค่นี้นะคะ ก็เป็นพลังงานที่อยากจะเตือนกับชาวราศีเมษในเดือนนี้ค่ะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ very soon ค่ะสำหรับคนที่มีคู่ในเดือนนี้เนี่ยอาจจะไม่ค่อยได้มีเวลาให้กันละกันนะคะ หรือว่าอาจจะยังไม่ได้เจอกับจังหวะเวลาที่จะพัฒนาความสัมพันธ์กันให้มั่นคง อาจจะเป็นในเรื่องของการมั่นหมายการแต่งงานอะไรนะคะ ในอนาคตนะคะ ที่เดือนนี้อาจจะยังไม่ได้หายังไม่ได้มีจังหวะที่จะเกิดขึ้น แต่ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ ก็มีโอกาสนะคะที่จะเกิดขึ้นแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะ อะไรก็ตามนะคะที่คุณกังวลนะคะ มันก็จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้แล้วนะคะ อย่าพึ่งน้อยเนื้อต่ำใจหรือเครียดจนเกินไปนะคะ อะไรที่ใช่นะคะ ไม่ช้าไม่นานยังไงมันก็จะใช่สำหรับเรานะคะ เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณปล่อยวางแล้วก็ positive thinking เอาไว้ก่อนในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ สำหรับพลังงานภาพรวมของชาวราศีเมษในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ก็จะประมาณนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านที่เข้ามารับฟังคลิปนี้กันค่ะ ก่อนที่จะจากกันไปนะคะเต้ยฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเต้ยด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ